갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간.
มาถึงแล้วนะคะ ก็บ้านผาฮี้นะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นี่สวยงามมากเลย ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ ยังมีหมอกให้เห็น หายเหนื่อยเลยกับระยะทางชันและคดเคี้ยวที่อุตส่าห์ขึ้นมา ผาฮี้บ้านอาข่า ประตูผี ศูนย์วัฒนธรรมไร่กาแฟ เดี๋ยวเราไปชมวิวด้านล่างของผาฮี้กันนะคะ ว่าสวยสักขนาดไหนตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็มาแต่งชุดชาวเขาเผ่าอาข่านะคะ มีบริการจากชาวบ้านให้แต่งชุดฟรี ซึ่งที่นี่นะคะ ก็มีการขายสินค้าประเภทกาแฟของฝาก แล้วก็มีบริการที่พักด้วย จากการสอบถามชาวบ้านก็คือว่าที่นี่ไม่มีนายทุนนะคะ ก็คือเป็นของชาวบ้านดั้งเดิม ราคาที่พักที่นี่ก็คิดเป็นรายหัวนะคะ เริ่มต้นที่ 750 บาทถึง 1,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชันที่เราเลือกแล้วก็สถานที่ ซึ่งตอนเช้าตื่นเช้ามาก็จะเป็นทะเลหมอก แล้วก็จิบกาแฟกับพร้อมกับทะเลหมอกโคตรฟินเลยค่ะ นี่นะคะ กาแฟมอคค่าร้อนฝีมือของชาวบ้านที่นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวเราจะมาอีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่นะคะ ก็คือสะพานไม้ไผ่ผาอีนะคะ นี่นะคะ เป็นสะพานไม้ไผ่โดยรอบ นู่นก็ต้นสตรอเบอรี่ สะพานไม้ไผ่นี้บอกว่า ยาว 300 เมตรนะคะ ก็รอบเส้นทางก็จะเป็นร่ม นี่เดินอ้อมเนินเขาเห็นไหมคะ นู่นเดินไปข้างบนนู่น แล้วก็จุดสูงสุดจะอยู่ข้างบนโน้นที่เราจะไปถึงกัน เอามาเดินชมวิวกันเลยค่ะ นี่วิวโดยรอบ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ที่เราเดินผ่านมาแล้วเมื่อกี้ นี่ก็ตลอดเส้นทางก็จะเต็มไปด้วยต้นกาแฟนะคะ นี่ดกมากเลยนะคะดู โอ้โห เม็ดกาแฟสดนะคะ ซึ่งนี่คือรอบสะพานนี่ก็คือรายล้อมไปด้วยต้นกาแฟนะคะ นี่เพิ่งเห็นต้นกาแฟแบบ เยอะขนาดนี้เข้ามาในสวนกาแฟจริงๆจังๆนะคะ โอ้ ชันเหมือนกันนะคะ นี่ข้างล่างเมื่อกี้ นี่คือวิวด้านบนนะคะ เขาบอกว่าสวยงามมากจริงๆ นี่หอคอยรักไม้ไผ่ ในกล้องนี่เราเห็นว่า สวยมากแล้วนะคะ แต่ว่า ขอยืนยันว่าให้มาดูด้วยตัวเอง จะประทับใจยิ่งกว่าค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบอากาศ ดีมาก ลมเย็นๆตลอดเวลา ตอนนี้วันนี้วันที่ 5 ตุลาคมนะคะ ก็คือยังไม่หนาวมาก อยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาว แต่ท้องฟ้าตัดกับภูเขา โอ้ สวยงามมากจริงๆค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.